ครับวันนี้เราจะมาดูการเปลี่ยนแบตของมือถือ ZenFone ASUS นะครับ เป็นมือถือ ASUS นะตัวนี้ มือถือ ZenFone Max นะครับ ตัวนี้แบตจะเป็นลักษณะแบบสายแพรนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ย ตอนนี้มันดันฝาหลังเจ้าของเครื่องเขาก็เลยทำการถอดแบตออกไปแล้วนะครับ ก็เลยเอาเฉพาะตัวเครื่องมา เดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูนะครับ นี่ครับแบตตัวเก่า ทีนี้เวลาที่เราจะสั่งแบตเนี่ย เราจะต้องดูหมายเลขซีรีส์ของก้อนแบตนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเวลาสั่งเนี่ยต้องดูตรงไหนเนาะนะครับ ทีนี้นะครับในการที่จะเปลี่ยนเนาะ ตัวนี้มันจะต้องทำการถอดฝาครอบหลังนะครับ ทำการถอดฝาครอบหลัง เนี่ยครับตัวนี้ ทีนี้เรามาดูแบตที่เราสั่งมาครับนี่ตรงนี้ เวลาสั่งนะครับ ต้องเอาหมายเลขซีรีส์ตรงนี้นะครับ ไปทำการสั่ง นะซึ่งมันจะเป็นหมายเลขซีรีส์ของก้อนแบตที่ตรงรุ่นนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับ มันจะบอกว่าเลยว่า ZenFone Max ใช่ไหมนะครับ ZenFone นี่จะมี ZenFone 2 ZenFone ธรรมดานะครับ ZenFone Max ZenFone Go โอ้เยอะหลายรุ่นนะครับ ดังนั้นเวลาสั่งเนี่ยแบตมันจะไม่สามารถใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ มันรุ่นใครรุ่นมันเนาะ เช่น ZenFone 2เนี่ยจะเป็นแบบถอดออกแล้วใส่ได้เลยนะ แต่ถ้าเป็น ZenFone Max แบบเนี้ย หรือ ZenFone 4 พวก ZenFone 5 ZenFone 6เนี่ย พวกนี้บางรุ่นต้องเป็นลักษณะแบบสายแพรแบบนี้ เราจำเป็นต้องถอดฝาครอบหลังนะครับ ถ้าได้ถอดก็ทำการถอดน็อตออกทุกตัวแบบนี้เลย ตัวนี้เดี๋ยวขอถอดน็อตแป๊บหนึ่งนะครับ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆในช่องมีเยอะนะครับ เพื่อเป็นความรู้เป็นแนวทางเนาะนะครับ เผื่อเราจะได้นำไปแก้ไขปัญหามือถือของตัวเองนะครับ ในกรณีติดปัญหา โอเค เดี๋ยวขอทำการถอดน็อตสักครู่นะครับ ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ นี่หมดแล้ว นะครับ เช็คทุกจุดให้ถอดออกให้หมดนะนี่เหลือตัวหนึ่งเห็นไหมนะครับ เพราะว่าน็อตมันเป็นสีดำเนาะ ต้องดูให้หมดนะครับ ไม่งั้นเวลาเรางัดออกเนี่ยมันอาจจะทำให้ body มันแตกได้นะครับ หลังจากมันออกหมดก็ใช้เล็บแซะแบบนี้เลย ถ้าจะทำการแกะเครื่องต้องมีเล็บนะครับ ไม่งั้น เราจะแกะไม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นท่านจะเห็นว่าช่างส่วนใหญ่เขาจะไว้เล็บบริเวณหัวแม่มือนะครับถือว่าเป็นอาวุธสำคัญเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ ออกเรียบร้อยนะครับ นี่สังเกตดูนะครับ เนี่ยตรงนี้กล้องดูกล้องนะ เห็นไหมกล้องติดออกมาด้วยนะครับ กล้องนี่จะเป็นลักษณะแบบช็อกเก็ตแบบกดลงนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราถ้ามันหลุดออกมาแบบนี้จำเป็นต้องใส่คืนนะ ไม่งั้นกล้องจะไม่ทำงานนะครับ ต้องเช็คดีๆ นะครับ ตัวนี้น่าจะหลุดมาตั้งแต่ตอนที่เจ้าของเครื่องงัดครั้งแรกแล้วนะครับ ที่ผมดู แล้วก็ใส่คืนนะครับ ใส่คืนตรงช็อกเก็ตมัน โอเคตอนนี้ก็แน่นแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองใส่แบตตัวใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็ลอง test เครื่องดู ให้ดูอีกรอบนึงนะครับสังเกตที่แบตนะมันจะมีกรอบที่เป็นลักษณะแบบเป็นแผ่นสังกะสีรองนะแต่ว่าเจ้าของเครื่องเนี่ยเขาถอดออกไปแล้วนะครับดังนั้นเวลาใส่ตัวนี้มันไม่มีเนาะ เราจะทำการใช้แบบกาวสองหน้าติดที่ก้อนแบตแทน นะครับ สงสัยเขาจะทิ้งไปละ ตอนนี้เราก็ใส่แบตนะครับเข้าไปที่ตัวเครื่องกดตรงสายแพรนะครับเข้าตรงช็อกเก็ตมัน ใส่ให้แน่นนะครับต้องใส่ให้แน่น ถ้าใส่ไม่แน่นอาจจะทำให้ตัวสายแพรเนี่ยมันช็อตได้นะครับต้องเช็คดีๆมือถือรุ่นใหม่นี่ ที่ทำออกมาใหม่ตอนนี้แบตทุกรุ่นนะครับแทบจะถอดไม่ได้เลยนะครับดังนั้นนี่มันจะไม่เหมือนกับรุ่นเก่าละนะครับ ดังนั้นถ้าจะเปลี่ยนแบตนี่จำเป็นต้องพึ่งช่างนะครับหรือถ้ามีความรู้นิดหน่อยก็อาจจะทำได้นะเนี่ยครับ ใส่แบตเข้าไปก็ ลอง test เครื่องก็โอเคนะเครื่องเปิดติดปกตินะครับ ตอนนี้เป็น ASUS ZenFone Max นะครับ เปิดตัวตอนนั้นราคาน่าจะประมาณสัก 6,000 กว่ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ 6,000 กว่า ตัวนี้ หรืออาจจะประมาณ 5,900 หรือ 6,000 กว่าเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ ZenFone Max เนี่ยจุดที่มันจะต้องมีฝาครอบนะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ขอให้มันเปิดขึ้นมาแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบเครื่องดูว่าโอเคไหมใส่แบตเข้าไป เนี่ยอ๋อพอดีเครื่องเขา reset มาด้วยนะ เดี๋ยวจะทำการเซตค่าให้เขาแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ติดกาวนะครับดังนั้นระวังสายแพนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราปิดเครื่องแล้วก็ ติดกาวก่อนนะครับแล้วค่อยมา test เครื่องอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลงกาวสองหน้าที่ก้อนแบตนะครับ กาวสองหน้าก็ใช้แบบกาวสองหน้าแบบบางแบบนี้ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีฝาครอบหลังเนี่ยขันอัดไว้อยู่ โอเค ก็ใส่ประมาณสักสองแผ่นนะครับ ถ้าเอารุ่นหนาเนี่ยมันจะดันจอนะครับต้องเอารุ่นบางแบบนี้นะครับ ถ้าจะไม่ใส่เลยเนี่ยบางทีมันอาจจะหลวมนะครับดังนั้นก็ต้องใส่ แต่ปกติในเวลาเราขันฝาครอบหลังลงไปก็จะไปกดก้อนแบตอยู่นะครับ แต่ตัวนี้เพื่อความหนาแน่นนิดนึงนะครับเราก็ใส่ กาวสองหน้าตัวนี้ลงไป ทีนี้ถ้าเราวางลงไปเลยเนี่ยบางทีสายแพรไม่ตรงนะครับก็ใส่สายแพรก่อนนะแล้วค่อยวางก้อนแบตลงนะครับ ไม่งั้นอาจจะทำให้เวลาเราใส่สายแพรมันใส่ยากเนาะ นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็วางลงแบบนี้ ก็เช็คดูนะครับ สายแพรแน่นไหม ก็ดูเป็นแนวทางเนาะสำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะครับนี่ตอนนี้ก็เช็คโอเคละนะครับ ทีนี้ลองเปิดเครื่องเช็คอีกรอบนึงครับ ก่อนที่จะใส่ฝาครอบหลัง นะครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่เช็คเนี่ยใส่ฝาครอบเลยเผื่อสายแพรมันหลวมนะครับ มันเปิดไม่ติดจะต้องแกะเครื่องนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการเซตค่าเครื่องให้เขาด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวขอเปิดเครื่องแป๊บหนึ่ง ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆ กดไลค์แล้วตรงกดติดตามนะครับ มันจะมีรูปกระดิ่ง กดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาลงคลิปมันจะได้เด้งแจ้งเตือนขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการเซตค่าเครื่องให้เขาทีนี้ น่าจะไม่ติด Gmail เนาะนะครับ ที่ดูตัวนี้น่าจะเป็น ZenFone Android น่าจะ 5.1 นะครับ ตัวนี้ เพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นเก่า นะครับ เนี่ยครับ มันสามารถกดข้ามได้รุ่นเก่า นะครับ แล้วกดเซตค่าข้ามไปเลย นะครับ ข้ามไปเรื่อยๆ ตัวไหนข้ามได้ข้ามนะครับ โอเค ตัวนี้ใช้งานได้ละ เนี่ยครับ ทดสอบดูก็โอเคเนาะนะครับ ตัวเครื่องก็เร็วปื๊ดปาดอยู่นะ เดี๋ยวขอดูในตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะครับ ไปที่เกี่ยวกับนะ ไปดูรุ่นของ มือถือนะครับดูแบตเตอรี่เนี่ย ตอนนี้ก็โอเคอยู่นะครับ โอเค ต่อไปเราจะทำการใส่ฝาครอบหลังนะครับ ก็ประกอบคืน ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการใส่แบตก้อนใหม่ลงไป โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราให้มันปิดเครื่องสนิทก่อนนะครับ ทีนี้เวลาใส่ฝาครอบหลังนะครับ เช็คทุกจุดนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ลงไปไม่งั้นเราต้องแกะอีกรอบนะครับ กดบริเวณมุมก่อนนะครับ มุมบนก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ขอบแบบนี้ ค่อยๆไล่นะครับ พยายามต้องใช้ความนุ่มนวลนิดนึงนะครับ ถ้ากดแรงเนี่ยอาจจะทำให้จอแตกนะ ค่อยๆกดตัวนี้ โอเค จากนั้นก็ขันน็อตอัดกลับคืนครับ แล้วก็ใส่ฝาครอบหลังก็เป็นอันเสร็จ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนแบบนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณท่านนะครับที่มาเยี่ยมชม เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ